เขาเตรียมที่จะแจกถุงยางอนามัย ให้กับคนที่ใช้สิทธิ์บัตรทอง เก้าสิบสี่ ล้านชิ้นสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ย เขาบอกว่าเขาจัดโครงการเพื่อป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ แถมแจกแบบโอ้โห เก้าสิบสี่ ล้านชิ้นนี่ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นไป พอหนึ่งกุมภาพันธ์ปิ้ง เรามีสิทธิ์บัตรทอง ไปขอรับถุงยางอนามัยได้เลยครับท่านผู้ชมครับเงื่อนไขคือคนที่มีสิทธิ์บัตรทองก็มีประมาณสี่สิบกว่าล้านคน อยู่ในวัยเจริญพันธุ์ แสดงว่าต้องต้องยังมีอารมณ์ทางเพศ ถ้าไม่มีอารมณ์แล้วไม่ใช่วัยเจริญพันธุ์ไม่ต้องไปขอ เปลืองนะครับเพราะต้องอยู่ในวัยเจริญพันธุ์สิบชิ้นต่อสัปดาห์พอ โอ้โหสัปดาห์มีเจ็ดวันให้สิบชิ้นนี่โอ้โหใช้ทุกวันยังยังเหลือเพราะฉะนั้นไม่น้อยไม่น้อย นะครับปีหนึ่งขอได้ไม่เกินห้าสิบสองครั้งโอ้โหเรียกว่าสปสชนี้เขาใจดี เขาจัดให้สี่ไซส์เลย สี่สิบเก้าคือประมาณสิบถึงสิบสองเส้นรอบวงนะครับนี่จะมีบอกเลยห้าสิบสองเส้นรอบวงคือสิบสองถึงสิบสามเซนติเมตร ห้าสิบสี่ก็เส้นรอบวงก็ประมาณสิบสามถึงสิบสี่เซนติเมตรส่วนห้าสิบหกเส้นรอบวงก็สิบสี่ถึงสิบห้าเซนติเมตร ถามว่านี่คือเส้นรอบวงและขนาดความยาวล่ะ ถุงยางอนามัยที่ใช้ในประเทศไทยสำหรับผู้ชายไทยความยาวเฉลี่ย หกถึงเจ็ด นิ้วมีแค่นี้ ไปลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตัง นะครับเปิดแอปเป๋าตังแล้วก็ไปในเมนูกระเป๋าสุขภาพพอเข้าไปในเมนูกระเป๋าสุขภาพเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเขาใจเลือกสิทธิ์นะครับอย่างผมสิทธิ์ข้าราชการบางคนสิทธิ์ประกันสังคมบางคนใช้สิทธิ์บัตรทองท่านก็กดสิทธิ์บัตรทองพอกดสิทธิ์บัตรทองมันจะมีเมนูเลยครับระบบก็จะคำนวณเลยว่าท่านเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์อะไรได้บ้างนะครับ นี่ถ้าเป็นสุภาพบุรุษ นะครับอยู่ในวัยเจริญพันธุ์นะครับแล้วก็ใช้สิทธิ์บัตรทองมันก็จะมีเมนูให้เลือกในการขอรับถุงยางอนามัยเลย ตู้อัตโนมัติเลิฟปังรักปลอดภัยนี่ มีตู้ให้เลยสามจุดนำร่องที่เมืองพัทยาวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นี้ดีเดย์เพราะเป็นวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักการใช้ถุงยางอนามัยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเขาบอกว่ามันเป็น safe sex การมีเพศสัมพันธ์แบบปลอดภัย ป้องกันโรคที่ติดต่อจากการมีเพศสัมพันธ์ได้หลายๆโรคนะซิฟิลิสนะครับ มะเร็งปากมดลูกจากเชื้อ เอช พี วี เอช พี วี นี่เป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถทำให้เกิดมะเร็งได้ หลากหลายช่องทางนะมะเร็งปากมดลูก นะครับถ้าเป็น oral sex เนี่ยอาจจะเป็นมะเร็งที่ปากได้ด้วยหรือเป็นมะเร็งที่ทวารหนักสำหรับกลุ่มรักร่วมเพศได้เช่นเดียวกันอีกนี่นะครับเชื้อ เอช พี วี เนี่ยเป็นเชื้อไวรัสนะ นะครับโรคหนองในแล้วก็โรคเอดส์ป้องกันได้ใครสงสัยข้อมูลโอ้โห น่าสนใจจริงๆเลย แจกตั้งเก้าสิบกว่าล้านชิ้นขอซะหน่อยนะนะครับ โทรไปแล้วสายด่วนสปสชหนึ่ง สาม สาม ศูนย์ นะครับหรือเข้าไปที่ Facebook ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติตอนนี้เขามีข้อมูลอยู่นะครับไม่ใช่เฉพาะสุภาพบุรุษนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยสุภาพสตรีตอนนี้เขาก็มีการแจกยาคุมด้วยถือว่าเป็นโครงการดีๆเลยนะครับเพราะว่า นะครับเขาใส่ใจ เรื่องสุขภาพของประชาชนล่ะนะครับมันก็เรื่องของการตั้งครรภ์ไม่พร้อมด้วยกรณีหนึ่งนะครับอีกกรณีคือป้องกันนะครับโรคที่ติดต่อจากการมีเพศสัมพันธ์ เพียงแต่สวมถุงยางขณะมีเพศสัมพันธ์เนี่ยก็ป้องกันได้เพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นการบริการของภาครัฐนะฮะของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติแจก เก้าสิบสี่ ล้านชิ้นโอ้โหถุงยางอนามัยนะครับเอาไปใช้กันได้เลย